สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ความรักที่สมหวังใครๆก็อยากมี แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความรักแบบนั้น บางคู่คบกันได้ไม่นานก็ต้องเลิกกัน บางคู่ถึงคบกันมานานแล้วยังเลิกกันได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ปัญหาที่ทำให้คู่รักเลิกกันมากที่สุดนำมาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เพื่อที่คุณจะนำไปปรับใช้กับความรักของตัวเองบ้าง จะได้ไม่จบกันที่การเลิกรา ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง อยู่กับอดีตมากไป แน่นอนครับว่าคนเรามันไม่ได้ดีมาตั้งแต่ต้นหรอก แต่บางครั้งการที่เรายึดติดกับอดีตมากเกินไป ก็ไม่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นหรอกครับ เขาอาจจะเคยผิดพลาด แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำผิดตลอดไปสักหน่อย ฉะนั้นอย่ายึดติดกับอดีตมากเกินไป มองอนาคตบ้าง ให้อดีตเป็นแค่บทเรียนที่จะทำให้คุณมีสติมากขึ้นก็พอครับ ข้อที่สอง พูดกันไม่รู้เรื่อง เรื่องนี้ถือเป็นปัญหาของหลายๆคู่กับการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน คุณอาจจะหมายความอีกอย่างหนึ่ง แต่เขาตีความได้อีกอย่างหนึ่ง ทำให้คุณสองคนทะเลาะกันได้ ฉะนั้นค่อยพูดกัน ใช้สติใช้เหตุผลให้มากกว่าการใช้อารมณ์กันเถอะครับ ข้อที่สาม ไม่ไว้ใจกัน พื้นฐานที่จะทำให้ความรักมั่นคงคือความไว้ใจ ฉะนั้นถ้าขาดข้อนี้ไปแน่นอนครับว่าคุณสองคนไม่มีทางคบกันได้นานหรอกครับ ฉะนั้นคุณต้องเชื่อใจกันและกัน อย่าเอาแต่จ้องจะจับผิดว่าวันนี้เขาทำอะไรที่ไหน เพราะมันจะไม่ช่วยทำให้คุณมีความสุขเลยครับ ข้อที่สี่ ไม่มั่นคงในความรัก ความรักของคุณสองคนไม่มั่นคงเหมือนจะไปไม่รอด ทำให้ทั้งคุณและเขาลังเลว่าจะทำยังไง ทั้งๆที่สาเหตุของมันก็คือตัวของพวกคุณเองที่ทำให้ความรักไม่มั่นคงครับ ข้อที่ห้า ไม่ปรับตัวเข้าหากัน มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนคบกันแล้วจะเข้ากันได้ทุกอย่าง มันต้องมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ทั้งความคิดการใช้ชีวิต สิ่งสำคัญคือคุณสองคนต้องรู้จักปรับตัวเข้าหากัน เพราะถ้าคุณยังเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง และรอให้อีกฝ่ายเป็นคนปรับเข้าหาคุณ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คงไปไม่รอดกันหรอก สุดท้ายก็ต้องเลิกกันไปอยู่ดีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า ปัญหาที่ทำให้คู่รักเลิกกันมากที่สุดจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคู่ไหนกำลังมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ลองนำเอาไปปรับใช้กันดูครับ มันอาจทำให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น ก็เป็นได้ครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K O O Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ